เช้านี้นะครับ เข้ามาในโรงเห็ดนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าที่ สั่งไว้นะครับผม ตอนนี้เห็ด เพิ่งจะเปิด เปิดหน้าได้ วันที่สองนะครับ แต่ว่าเห็ดก็กำลัง อาออกนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับที่สั่งไว้นะครับ ถ้า ได้ผลผลิต แล้วสิฟ้าวไปส่งเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับลูกค้า ที่สั่งไว้ทุกทุกท่านนะครับนี่ครับ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดได้ สองมือครับพี่น้องมือที่สองมือนี้นี่ก็กำลังแตก ออกแตกดอกออกนะครับยังบ่ทันหลายครับยังบ่ทันหลาย ได้ทุกคนแน่นอนนะครับ พี่น้องนี่เพราะว่า เบิ่งครับ ในโรงของเรา เราเพิ่งได้เปิดเนาะ นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเดี๋ยว อ่า ได้ผลผลิตแล้วสีฟ้าวนำส่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเห็ดนางรมสวยๆอ่อนๆนะครับ พี่น้องเดี๋ยว ได้ทุกคนแน่นอนพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ